คลิปนี้พามาดูลักษณะของหลังคาลอน Snaplock นะครับ เวลาติดตั้งไปแล้ว มันจะไม่เห็นหัวสกรูเลยนะครับ เหตุผลที่เราจะไม่เห็นหัวสกรูครับ มาดูนะครับ ลักษณะของเขาคือ 1 แผ่นเนี่ยเพียง 30 เซนนะครับ ตรงนี้แล้วก็ด้านหนึ่งเขาจะมีปีกแบบนี้นะครับ ซึ่งร่องปีกตรงนี้แหละครับ จะเป็นส่วนที่เราจะยิงสกรูยึดลงไป โดยที่สกรูเนี่ยก็จะอยู่ณบริเวณนะครับร่องตรงนี้ นะครับ จากนั้นเมื่อเรายิงสกรูยึดแปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่ง ซึ่งลักษณะหลังคามันก็จะเหมือนกันนะ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ จะลงไปครอบนะครับ แล้วก็ล็อกเขานะ ลักษณะเขาก็จะครอบไปแบบนี้เลย เนี่ยครอบแบบนี้นะครับ พอเราครอบได้ตลอดแนวเนี่ยเราก็เอามือกระแทกลงไป จะลงไปล็อกนะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะเป็น แผ่นเหล็กที่เป็นจะงอยเนี่ยตัวเนี้ยขึ้นมาเห็นไหม แล้วตัวเนี้ยมันจะไปล็อกด้านใต้ตัวเนี้ยครับของโปรไฟล์ของแผ่นแรกเนี่ยตรงนี้เลยล็อกอยู่เลยนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ ซึ่งมันไม่มีทางหลุดได้ ถ้าเราไม่หาอะไรไปงัดมันนะครับ ถ้าเรา ตีลงไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้แน่นมากๆเลยครับ แผ่นของเขาเนี่ยก็จะยึดติดกันได้แน่น แล้วก็จะไม่เห็นหัวสกรูเลย เพราะหัวสกรูเนี่ยจะโดนปิดไปแล้ว ด้วยแผ่นที่มาประกบด้านบนนะครับ ก็ไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของลอน Snaplock ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ